สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาดูพลังงานของคนที่นิ่งเงียบไปนะคะ มาดูกันนะว่า คนคนนั้นนะคะ เขา เป็นยังไงบ้างเนาะมาดูพลังงานกัน ชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ขอดูเรื่องราวก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมคุณกับคนคนนี้ถึงได้นิ่งเงียบกันไปนะ ห่างหายกันไปหรือว่าไม่พูดไม่คุยกันไปอะนะ บางท่านอาจจะเลิกคบเลิกคุยกันไปแล้วก็ได้อะเนาะ มาดูซิเกิดอะไรขึ้น มันมีเรื่องของการใช้อีโก้ มีเรื่องของการเอาชนะกัน มีเรื่องของการข่มกันน่ะ คนนึงตัวเล็ก คนนึงตัวใหญ่นะคะ ก็อยู่กันไม่ได้อะเนาะ เนี่ยข่มกันนะ มีการเหมือนแบบ กดขี่นะ เอาชนะนะคะ ใช้อารมณ์ควบคุม control นะ เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับการปรับตัวเข้าหากันนะคะ คุณกับคนคนนี้ ก็อาจจะเคยคิดนะ ว่า มันน่าจะปรับกันได้แหละนะ มันน่าจะแบบ คนละนิดคนละหน่อยอะนะคะ ปรับกันคนละนิดคนละหน่อยมันก็น่าจะไปกันได้ แต่เหมือนว่าเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเนอะ แล้วก็บางทีอะตัวคุณได้ค้นพบแล้วแหละนะคะว่า <laughs> เราเปลี่ยนใครไม่ได้เนาะนะ คนเราอะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ต่อเมื่อเขาอยากเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณไปบอกว่าให้เขาเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเขาเป็นหรืออะไรแบบนี้มันน่าจะทะเลาะกันมากกว่านะ แล้วก็ตัวคุณตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วแหละว่า เราเปลี่ยนใครไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการเปลี่ยนตัวเองนะคะ ไม่เปลี่ยนเขาแล้วเนาะ นะ เหมือนตัวคุณก็เข้าใจในจุดนี้นะคะ แล้วก็ยอมรับได้มากขึ้นนะ ว่าเราก็คงจะแบบไม่ไปตั้งหน้าตั้งตาเปลี่ยนนิสัยใครเขาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาเลยนะ นะคะ บางท่านก็คือ move on แหละ ไปดีกว่านะ แต่ว่าสำหรับบางท่านก็คือเหมือนอาจจะยังแบบก็ยังคิดถึงเขาอยู่ยังรักเขาอยู่ ยังแบบมีความลึกซึ้งกันมีความผูกพันอะไรกันที่มันก็ลืมไม่ลงอะนะคะ แต่มันก็ไปกันไม่ได้อะเนาะมันไปกันได้ยากนะคะ แล้วก็ตัวเขาเหมือนว่าน่าจะเป็นสไตล์แบบว่าก็อีโก้เยอะเหมือนกัน หรือว่าบางกรณีก็คืออีโก้เยอะอีโก้แรงด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็เลยไม่มีใครยอมใครนั่นแหละนะ เหมือนแบบ เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันนะคะ ใครเป็นผู้ชนะเนาะ นะคะ สุดท้ายแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ก็ต้องแยกย้ายแหละเนาะ เหมือนว่า คุณอาจจะเป็นฝ่ายเททางนั้นไปเองก็ได้นะคะ เพราะว่าปวดหัวแล้วอะเนอะไม่อยากจะทนอยู่ในความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นแล้ว เพราะรู้สึกว่า เหมือนเราเลี้ยงลูกอะเนอะเหมือนเราแบบยังไงอะเราต้องแบบมานั่งเลี้ยงลูกหรออะไรเงี้ยนี่คือแฟนนี่คือคนรักไหมหรือยังไงนะทำไมรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยยิ่งกว่าเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งอีกนะคะ แล้วก็บางท่านก็เป็นเรื่องของอายุที่ต่างกันด้วยนะ อายุต่างกันมากเกินไปนะคะ มันก็เลยมีช่องว่างค่อนข้างเยอะเนาะมันมีแกลบมันมีช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยแหละนะคะ ที่ทำให้เหมือนไม่เข้าใจกันอะเนอะช่วงวัยคุณอาจจะแบบชอบเรื่องนี้ช่วงวัยเขาอาจจะชอบอีกสไตล์หนึ่งอะไรเงี้ย นะคะ คนละแนวกันนะ ก็น่าจะยากแหละเนอะความสัมพันธ์มันก็เลยจบกันไป มันไม่ใช่แค่ว่านิ่งเงียบกันไปนะ แต่ที่เห็นในหน้าไพ่คือจบไปแล้วด้วยซ้ำแหละนะคะ เทไปแล้วจบไปแล้ว ไปแล้วตัวคุณนี่แหละไปแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> พลังงานแบบไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเยอะเลยนะ ชาวราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีเมษ ราศีธนู ราศีมิถุนนะคะ ขึ้นมา แล้วก็บางท่านเหมือนว่าไปเจอคนที่เขา แบบว่ามีตัวเลือกทางเลือก นะคะ ตัวเลือกทางเลือกเยอะ หรือว่ามีแบบเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์น่ะ ส่วนตัวคุณเอง คุณเองก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวคุณเองนะคะ คุณไม่มานั่งอยู่เป็นตัวเลือกให้ใครนะ เหมือนคุณรู้สึกว่า ไม่ต้องเลือกหรอก เดี๋ยวคุณนะตัดสินใจเลือกตัวเอง แล้วก็ เป็นฝ่ายไปเองดีกว่านะคะ แล้วก็เหมือนหลีกทางให้อะเนอะถ้าสองคนเขาอยากจะรักกันชอบกันก็ไปเถอะนะ ยกให้ก็ปล่อยเขาไปอะนะคะ ส่วนตัวคุณก็คือ ออกมาจากตรงนั้นดีกว่า เพราะคุณรู้สึกว่าคุณควรที่จะได้รับอะไรที่มันดีนะ แล้วก็คู่ควรกับคุณมากกว่านี้อะนะคะ บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะ หรือว่าคนที่เขามียศมีตำแหน่งนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เป็นแบบผู้บริหารก็ได้ นะ ดูแล้วก็แบบ ถ้าอยู่ต่อในความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณน่าจะเครียดเนาะ เพราะว่ามันเคยแบบปรับเข้าหากันเยอะแล้ว แล้วก็บางท่านเหมือนคุณปรับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วอะเนาะ ส่วนเขาคนนั้นก็คือแบบ จะเป็นของเขาอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ ค่อนข้างเหมือนแบบ เอาแต่ใจตัวเอง เจ้ายศเจ้าอย่าง ชอบความเป๊ะ ชอบความ perfect จู้จี้จุกจิก เนี้ยบ เจ้าระเบียบ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เนี่ยเป็นสไตล์นั้นน่ะ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกอยู่ด้วยแล้วอึดอัดนะคะ โอเค ทีนี้มาดูสิ อ่ะ ตอนนี้เนาะ เขาคนนั้นคนที่นิ่งเงียบไปเนี่ยเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ อ่ะเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟแล้วก็ตอนเนี้ย ชีวิตเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะไปส่องตัวเขากันสิ เป็นยังไง เหมือนว่าเขาอ่ะ ก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่สนใจนะคือ ถ้าคุณจะไปก็ไปอะถ้าคุณ นะคะจะหันหลังจากเขาไปเขาก็นั่งดูคุณหันหลังแล้วก็เดินจากไปนั่นแหละ นะคะ แต่เหมือนคนที่แบบว่าอีโก้เยอะอะคือแบบ เก็บอาการ นะเก็บอาการเก็บทรงมีมาดมีฟอร์มอะไรของเขา เขาอาจจะทำเหมือนว่าไม่สนไม่แคร์คุณนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอะในใจเขาอะเนาะ ในใจเขาอะมันแบบ ว่าคิดถึงนะคิดถึงเสียใจเสียดายคือเสียดายคุณแหละแต่ว่าทำเก๊กทำฟอร์มนะว่าเขาแบบไม่ได้รู้สึกอะไรคุณจะไปก็ไปเขาไม่แคร์หรอกนะเขาก็จะแบบ มีชีวิตของเขาได้อะไรประมาณนั้นแหละนะคะเนาะ เนี่ยแหละ นะทำเหมือนแบบ หยิ่งไม่ง้อไม่สนอยู่ได้นะคะคุณจะไปไหนก็ไปเลยประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองก็คิดถึงคุณนะ แต่เป็นคนที่เหมือนแบบพยายามจะไม่แสดงความอ่อนแออะไรออกมาให้ใครเห็นน่ะ เนี่ยเป็นคนที่แบบเจ็บนะแต่เก็บอาการนะคะเสียใจไหมเสียใจคิดถึงคุณมาก นะ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะรู้ตัวก็ได้นะคะว่ามันก็เกินเยียวยาแล้วอะเนอะนะคะ เพราะในความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนว่ามันสู้กันมาเยอะนะความสัมพันธ์แบบใดอะเนอะ มันไม่เหมือนลักษณะแบบคนรักกันนะมันเหมือนอยู่กันแบบสู้ต่อสู้กันเหมือนเป็นศัตรูเหมือนเป็นคู่แข่ง เหมือนต้องแบบเอาชนะอะไรกันอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะแบบ ไม่ได้เรียกว่าความรักนะ มันเหมือนแบบแค่อยากจะเอาชนะกันเฉยๆสุดท้ายชนะแล้วได้อะไรอะเนาะตัวเขาเองก็ต้องอาจจะกลับมานั่งคิดนะคะชนะแล้วได้อะไร เขาอาจจะเป็นคนชนะนะแต่ว่าเขาต้องเสียคุณไปนะคะ เท่ากับว่าเขาก็ไม่เหลืออะไรเลยนะ แล้วชนะไปเพื่อนะคะ แต่ก็ยังไม่อยากเสียฟอร์มแหละนะคะ แล้วก็บางทีอะตอนแรกๆอะที่เขาแบบ คิดว่าโอ้โหเขาแบบ นะ เอาชนะคุณได้อะไรเงี้ยอยู่เหนือคุณได้ควบคุม control คุณได้อะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะคิดว่าแบบดีมีความสุขอะไรเงี้ยนะ รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกเหมือนได้รับชัยชนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วชัยชนะนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะมันคือ มันคือความว่างเปล่าเนาะชนะมาแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรเลยนะคะ ชนะแล้วทำไมเขาถึงไม่ยิ้มล่ะชนะแล้วทำไมเขาถึงไม่มีความสุขจริงๆอย่างที่เขาบอกล่ะเนาะ นะ ทำไมต้องแอบมานั่งคิดถึงคุณอย่างนี้ล่ะนะคะ แล้วก็บางท่านนี่ก็คือ เหมือนว่าอาจจะทำงานด้วยกันอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอยู่ในบริษัทเดียวกันหรือว่าทำธุรกิจด้วยกันบางท่านก็คือเป็นครอบครัวกันแล้วแหละบางท่านมีลูกด้วยกันด้วยนะ แต่บางท่านอาจจะแค่แบบว่า คบกันเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานเป็นครอบครัวอะไรกันนะคะ เนี่ยเหมือนเขาก็เห็นว่าคุณก็ไม่สนใจเขานี่คุณก็ไม่ได้ง้ออะไรเขานี่ฉะนั้นเขาก็ จะนั่งเฉยๆนะคะอยู่บนบัลลังก์ของเขาไปนั่นแหละนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะยิ่งเขาเห็นว่าคุณเงียบไปแบบนี้อ่ะ เขาก็ อยากที่จะแบบทักหรือว่าติดต่อมาหาคุณนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะเหมือนตัวเขาเอง น่าจะเป็นสไตล์แบบว่ามาดเยอะฟอร์มเยอะไปแค่นั้นแหละนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคืออยากคุยกับคุณแล้วก็ที่เห็นในหน้าไพ่ก็คือเขาอาจจะทักมาหาคุณนะแต่เป็นแนวแบบว่าเอาเรื่องงานมาอ้างเอาธุระมาอ้างเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอ้างอะไรเงี้ยที่จะแบบ ได้คุยกับคุณน่ะนะคะเนาะ เอาเรื่องต่างๆมาอ้างเนี่ยแหละนะจริงๆแล้วอยากคุยกับคุณจริงๆแล้วอยากกลับมาอยากเป็นเหมือนเดิมแหละนะคะ แต่เห็นว่าคุณไม่ง้อเขาเหมือนกันไงเห็นว่าคุณก็แบบ เหมือนแบบคุณก็ ไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็เนี่ยแหละสิ่งที่เขาจะทำได้อะเนอะเอาเรื่องงานเรื่องอะไรมาอ้าง จะได้คุยกับคุณนะคะ ประมาณนี้แล้วก็พลังงานชาวราศีสิงห์นะคะก็ขึ้นมานะ บางท่านก็เป็น บางท่านเป็นธาตุไฟด้วยกันเมษสิงห์ธนู มีธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินนิดหน่อย พฤษภกันมังกรนะคะ ประมาณนี้แหละเนาะหรือว่าเขาอาจจะเอาเรื่องลูกมาอ้างนะ เรื่องแบบหาโรงเรียนให้ลูกเรื่องพาลูกไปเรียนพิเศษเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลูกอะไรประมาณนี้แหละนะคะจริงๆแล้วคือเอามาอ้างหมดแหละเนาะจริงๆแล้วคิดถึงคุณแหละ <laughs> เนี่ยแหละ คนที่แบบ ฟอร์มเยอะอีโก้เยอะนะคะเวลาที่มีปัญหาอะไรกันก็ จะง้อแบบดีๆก็ไม่ได้อะเนาะมันดูแบบดูยากเนาะ จะง้อดีๆจะพูดจาอะไรกันดีๆอย่างเงี้ยทำไม่เป็นนะคะทำเป็นแต่อะไรที่มันดูยากๆดูแบบซับซ้อนซับซ้อนอย่างนั้นนะคะ ทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องยากอะนะ โอเคทีนี้มาดูซิว่า ความในใจของเขา ความในใจของคนที่นิ่งเงียบไปนะถึงชาวธาตุไฟ ความในใจของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร เขาอยากขอโทษคุณแล้วแหละ อยากขอโทษแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดยังไงอะพูดขอโทษเนี่ย ที่ผ่านมานะคะ ตัวเขาอาจจะขอโทษใครไม่เป็นด้วยหรือเปล่าอะ หรือว่าเกิดมาชาตินี้ไม่เคยแบบขอโทษอะไรใครเลยอย่างเงี้ยนะ เป็นแนวแบบว่าเกิดมาแบบโอ้โห ไม่เคยทำผิด ไม่เคยขอโทษใคร ไม่เคยต้องรู้สึก ว่าต้องแบบเสียใจต้องมาแบบขอโทษอะไรใครมาก่อนในชีวิต นะคะ ดูแล้วเขาก็คิดเยอะเหมือนกันเนาะ เหมือนว่าบางทีอะตรรกะความคิดอะไรของเขาอะมันอาจจะดูแบบแปลกๆนะ ใช่ไหมคือคนปกติทั่วไปอะ ที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรอะเวลาทำผิดอะก็คือแบบขอโทษขอโทษด้วยความจริงใจแค่นั้นแหละ เนาะใช่ไหมพอเกิดปัญหาอะไรปุ๊บขอโทษเลย แล้วขอโทษแบบจากใจจริง ๆ อย่างนั้นอะเนาะแต่ว่าคนคนนี้เหมือนเขาแบบรู้สึกโอ๊ยมันยากเนาะ ขอโทษเนี่ย ขอโทษกันยังไงอะนะ รู้สึกว่าแบบอึดอัดมาก ไม่รู้จะทำยังไงดีทำตัวไม่ถูก รู้สึกมืดแปดด้าน นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเองก็คงจะมีความกดดันอะไรในฝั่งของตัวเขาอยู่เหมือนกันนะ มีความแบบ เหมือนว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบ แล้วก็เหมือนว่ายิ่งเงียบกันไป ยิ่งเงียบเขาก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีอะ ยิ่งเงียบเขาก็ยิ่งรู้สึกว่า คุณแบบ จะแบบ ตัดเขาออกไปจากชีวิตจริงๆอะเนาะเพราะว่าตอนนี้ความเงียบของคุณน่ากลัวมากนะคะ นะความเงียบของคุณน่ากลัวแล้วก็ส่งผล กับความคิดความรู้สึกของเขาแบบมากเลยแหละ นะเขากลัวคุณจะตัดเขาจริงๆนะคะ ที่ผ่านมา เหมือนว่าบางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันนะคะมีการให้และได้รับไม่เท่าเทียมกัน มีการทำอะไรที่เหมือนว่าละเลยความรู้สึก นะคะไม่ใส่ใจกันอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เหมือนว่าทำเป็นแบบ หยิ่งไม่สนไม่แคร์นะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนแบบปล่อยให้คุณน่ะจัดการปัญหาจัดการทุกอย่าง ด้วยตัวของคุณเองอะเนาะนะคะส่วนตัวเขาอาจจะ เหมือนแบบว่าก่อปัญหาขึ้นนะสร้างปัญหาขึ้นนะแต่ว่าไม่จัดการแก้ไขปัญหานะคะแต่ทิ้งปัญหาให้คุณเป็นคนจัดการนะเนาะ มันก็น่าปวดหัวตรงนี้แหละนะคะ แต่ว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งไงในสายตาเขาอะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาเกิดเรื่องราวอะไรคุณรับมือได้หมดเลยคุณจัดการได้หมดเลยอะนะคะเขาก็เลยอาจจะรู้สึกมีคุณเป็นที่พึ่งในชีวิตเขาอะนะ คุณแบบ เป็นคนที่แบบจัดการทุกอย่างได้เป็นที่พึ่งให้เขาได้ถ้าชีวิตเขาไม่มีคุณ ไอ้เรื่องราวที่ผ่านๆมามันก็คงจะแย่เหมือนกันนะเพราะว่าเขา จัดการปัญหาอะไรไม่ได้อะนะคะต้อง เหมือนแบบต้องให้คุณแบบเป็นคนออกหน้าแทนเป็นคนช่วยจัดการแทนให้อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แหละ นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เหมือนคุณแบบว่าตัดจบจริงๆเนาะไม่เอาจริงๆอะนะคะแล้วคุณก็ดูแบบว่า ดูแบบดุมากตอนนี้ แล้วก็เหมือนอาจจะแบบ เหมือนแบบ เหมือน แบบว่าถ้าเขาโผล่มาหรืออะไรแบบนี้คุณก็พร้อมบวกอะ พร้อมบวกจริงๆนะคะตอนนี้นะคือแบบถ้าโผล่มาคุณก็คงจะแบบ นะถือดาบรอเลยอะนะคะ แต่ว่าตัวเขาก็ เหมือนจะลองดูนะ จะลองดู จะลองมาขอโทษคุณดู นะคะ เหมือนเขาก็คิดมาหลายวิธีเหมือนกันแหละนะกำลังคิดอยู่หลายวิธีเลยว่าจะใช้วิธีไหนดีนะคะถึงจะทำให้คุณแบบว่า อ่อนลงได้อะเนาะนะเพราะว่าตอนนี้คุณแบบว่าแข็งมากนะคะ จะใช้วิธีไหนเนาะไม่อยากให้จบแต่ว่าบางท่านก็อาจจะจบกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่าจบกันไปแบบนานกว่านั้นอีกนะคะ แล้วก็บางทีถ้าที่ผ่านมานะถ้าคุณเป็นคนที่ เหมือนแบบช่วยเหลือเขาในเรื่องของปัญหาต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยอะ่ะ เขาก็มีคุณเป็นที่พึ่งจริงๆนะคะเหมือนเป็นที่พึ่งเดียวของเขาด้วยซ้ำนะ คะ แล้วตอนนี้ตัวเขาเองก็อาจจะแบบลำบากมีปัญหาเดือดร้อนอะไรเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าการทำธุรกิจอะไรของเขามันอาจจะไม่ค่อยดี นะมีปัญหาเรื่องเงินลงทุนมีปัญหาเรื่อง กำไรไม่ค่อยได้กำไรหรอกนะแต่ว่าขาดทุนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบ ก็ต้องพึ่งพาคุณอีกอยู่ดีอะนะคะก็เลยต้องกลับมาเนาะ นะคะ อ่ะประมาณนี้นะ ตอนนี้เขากลัวคุณ กลัวคุณกลัวคุณจะด่าเขากลัวคุณจะไล่เขานะคะ กลัวคุณจะตัดจบเขาอะเนอะแบบตัดหางปล่อยวัดเลยอะอย่างนั้นนะ นะ เขาก็แบบ ให้เลิกให้จบกับคุณจริงๆเขาก็ไม่กล้านะคนเนี้ย นะคะไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกเพราะว่า น่าจะยังต้องพึ่งพาอาศัยอะไรคุณอีกเยอะ นะคะ มันอาจจะไม่ได้มองแค่ว่าเขาคิดกับคุณแค่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวนะ แต่เหมือนว่ามันก็คงแบบมีความรักอยู่ในนั้นมีความผูกพันอะไรอยู่ในนั้นด้วยแหละนะคะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันน่าจะเป็นปัญหาแล้วก็จวนตัวเขามากที่สุดก็คือปัญหาเรื่องเงินนี่แหละเนาะ ที่เขาอาจจะเหมือนว่าไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครอะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็มีแค่คุณคนเดียวเป็นที่พึ่งให้กับเขาอะนะคะ เนาะอาจจะแบบจวนตัวอาจจะลำบากจริงๆนะกำลังเผชิญกับปัญหาอยู่อะนะคะก็เลยอาจจะต้องแบบ กลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วก็มาขอโทษคุณด้วยอะนะคะ เนาะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพิจิกขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูสุดท้ายนะคะคำแนะนำจากไพ่ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะให้กับชาวธาตุไฟเนาะ คำแนะนำ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสเนาะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ พลังงานอาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ แนวโน้มเป็นอย่างไร ไพ่บอกว่าอยู่ๆก็จะมีใครบางคนมาทำตัวแปลกๆทำตัวลับๆล่อๆทำตัวเหมือนแบบว่า ทำตัวแปลกๆแหละซึ่งเดี๋ยวคุณจะเห็นเองคุณจะแบบสังเกตได้เองคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีคนที่แบบดูแบบมีพิรุธ ดูแบบทำตัวแปลกๆดูโผล่โผล่โผล่นะคนนั้นนั่นแหละนะคะจะเป็นใครได้อีกอะเนอะก็เป็นเขานั่นแหละนะคะ ที่มาทำตัวแปลกๆนะ เขาอาจจะ เหมือนแบบส่งข้อความหาคุณแล้วก็ลบทิ้ง <laughs> หรือว่ากดโทรหาคุณแล้วก็กดวางสายอะไรอย่างเงี้ยทำแปลกๆอะนะซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงอะเนาะส่งข้อความอะไรมายังไม่ทันเปิดอ่านเลยแต่พอเปิดมาปุ๊บอ้าวยกเลิกข้อความไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วส่งอะไรมาอย่างเงี้ย นะคะคุณเองก็อาจจะงงอาจจะสงสัยเหมือนกัน เนาะ แต่นั่นแหละ นะมีคนที่เขาเครียดจริงๆนะตอนนี้เครียดไม่รู้จะพึ่งใคร นะคะ เครียดมีปัญหา เหมือนแบบอาจจะแบบเป็นปัญหาแบบว่าช็อตเรื่องเงินน่ะเงินช็อตอะ หรือว่ามีปัญหาแบบทำอะไรผิดพลาดแล้วต้องไปจ่าย ค่าชดเชยค่าเสียหายอะไรให้คู่กรณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องของแบบการถูกโกงถูกหลอกอะไรแล้วก็ทำให้แบบเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะเครียดอะนะคะไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครพึ่งใครขอความช่วยเหลืออะไรจากใครเขาก็เลยอยากจะนะ กลับมาพูดคุยกับคุณนี่แหละเผื่อว่าตัวคุณจะแบบช่วยเหลืออะไรเขาได้อะนะคะ ดูเหมือนว่าเขาเครียดมากจริงๆนะ เหมือนยังไงอะเหมือนเขาอาจจะไป ลงทุนทำอะไรผิดพลาดก็ได้ด้วยนะ ทีนี้ก็อาจจะแบบหมุนเงินไม่ทันน่ะเนาะเงินก็เลยช็อตนะระบบรวนไปหมดเลย นะคะหรือว่าเขาอาจจะกำลังมีปัญหาในเรื่องของ บ้านจะโดนยึดก็ได้นะเนี่ย เหมือนแบบ บ้านกำลังจะถูกยึดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะค้างค่างวดไม่ได้ส่งหรือว่าเอาบ้านไปค้ำประกันแล้วก็ไม่มีเงินไปใช้คืนหรืออะไรอย่างงี้ นะกำลังจะโดนยึดกำลังจะโดนแบบ นะ กำลังจะโดนแบบว่า เหมือนแบบ มีปัญหาเนาะนะคะ ดูแล้วก็ลำบากจริงๆเดือดร้อนจริงๆเลยต้องบากหน้ากลับมาพึ่งคุณนั่นแหละนะคะ ไพ่เขาบอกว่าตัวคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะโผล่กลับมาหาคุณเองนะคะแต่ว่าจะโผล่มาแบบไหนอะเนาะจะโผล่มาแบบดีหรือไม่ดีอะนะคะ เนาะตัวคุณก็ รอดูแล้วกันนะคะเร็วๆนี้แหละนะ เร็วๆนี้แหละ เหมือนว่าตอนนี้ชีวิตคุณกับชีวิตเขามันแตกต่างกันมากเลยนะชีวิตคุณตอนนี้ดีๆเนาะ ดีๆมีความสุขมีงานมีการนะมีทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงอะไรให้กับตัวเองส่วนตัวเขาอะเครียดคิดมากนอนไม่หลับ กินข้าวก็ไม่ลงกินอะไรก็ไม่อร่อยเครียดไปหมดนะคะแล้วก็ดูแบบปวดหัววุ่นวายดูเหมือนว่ามีเรื่องนั้นเรื่องนี้ปัญหารุมเร้า นะคะ ก็เนี่ยแหละสถานการณ์เนี้ยแหละแนวโน้มนะคะ แต่ว่าถ้าคนคนนี้เขาไปทำอะไรผิดพลาดมาแล้ว ถ้ามันมีเรื่องเงินเรื่องอะไรที่เขาจะมาขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณนะ คุณก็ต้องดูก่อนนะคะว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นนะมันแบบเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อะเนอะมากน้อยแค่ไหนอะ เพราะว่าบางกรณีนะ ตัวเขาอาจจะ เหมือนต้องการเงินจำนวนเยอะ จากคุณ แต่ตัวคุณอาจจะให้ได้แค่เท่าที่คุณไหว นะคะแต่สำหรับบางท่านคุณอาจจะมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว ก็ไม่อยากจะช่วยเหลืออะไรแล้วเพราะบางท่านอาจจะช่วยไปเยอะแล้วแล้วก็ไม่เคยได้อะไรกลับมาเลย นะคะแล้วก็สำหรับบางท่านก็คือมันอาจจะมีเรื่องของการโป๊ะแตกอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะ เหมือนว่าอยู่ๆตัวคุณอาจจะได้ข่าวคราวอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขา แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะคะแต่ว่าความมันเพิ่งจะมาแตกอะเนอะมันเพิ่งจะมาโป๊ะขึ้นมานะคะ นะประมาณนั้นมันก็แบบ ดูแล้วก็ เหมือนตัวคุณอาจจะแบบเป็นผู้ดูดีกว่าเนาะเป็นผู้ดูดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาของเขาอะนะคะบางทีมันไม่เกี่ยวกับคุณแล้วอะเนาะคนที่ต้องจัดการก็คือตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ อ่ะก็ช่วยใครก็ช่วยเท่าที่ไหว นะ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาบางท่านก็คืออาจจะเจอคนที่เนี่ยชอบโกหก ชอบโกหกชอบสร้างเรื่องชอบปั้นน้ำเป็นตัว นะ แบบไม่จริงใจอะเนอะไม่ซื่อสัตย์อะนะคะ แต่ไม่ใช่กับทุกคนนะแค่สำหรับบางท่านแค่นั้นนะคะถ้าหากว่าคุณรู้จักเขาดีรู้นิสัยเขาดีอะเนอะ ว่าจริงๆแล้วเขาแบบเป็นคนที่แบบไม่ซื่อสัตย์อะเป็นคนที่แบบชอบโกหก แต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณเองก็ต้องมีวิธีระมัดระวังตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ระมัดระวังเงินในบัญชีของคุณด้วยเนี่ยแหละนะคะ บางท่านเหมือนว่าเจอคนที่เขาแบบว่า เป็นแนวเหมือนแบบ ไม่ได้เข้ามารักคุณนะเป็นแนวเหมือนแบบมาเป็นมิจฉาชีพอะ เป็นแนวแบบมิจจี้อะนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะ โอเคอ่ะทีนี้มาดูสีไพ่แนะนำได้อะไร Release your ex what waiting for แล้วก็ forgiving and learning โอเคอ่ะ ไพ่แนะนำนะคะถ้าเป็นมิตตี้ก็คือตัดทิ้งไปได้เลยนะไม่พูดถึงแล้วแต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่าเคยเป็นครอบครัวกันก่อนเคยคบกันมานานผูกพันกันมานานเหมือนไพ่เขาบอกว่า มันก็มีการรอคอยที่จะกลับมาหากันเนี่ยแหละนะ นะคะแต่ว่ามันต้องแบบเหมือนว่ากลับมาแล้วก็ขอโทษกันให้อภัยกันนะคะเนาะ เหมือนแบบให้อภัยกันได้ไหมอะนะเรียนรู้จากอดีตเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะคนที่ทำผิดไป ก็ต้องรู้สึกผิดรู้สึกสำนึกผิดจริงๆ นะคะ สำหรับบางท่านก็คือเป็นการกลับมาที่คุ้มค่ากับการรอคอย นะคะเขาอาจจะกลับตัวกลับใจได้เป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าคุณกับเขาอาจจะ เหมือนแบบปรับตัวเข้าหากันได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเนาะแต่เหมือนไพ่เขาบอกว่าถ้าจะกลับมาเคลียร์กันกลับมาคืนดีกันน่ะ มันก็ต้องเคลียร์กันให้หมดจริงๆเนาะแล้วก็ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีอะเนาะ release your ex อะคือแบบเคลียร์มันทิ้งไปซะนะคะอย่าไปเก็บมาขุดคุยอะไรกันอีกนะถ้าให้อภัยก็คือให้อภัยนะคะ แล้วจบเนาะแล้วไม่ขุดเรื่องนั้นขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ไปอ่ะมันก็จะต้องมีแต่การแบบ เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ พัฒนาไปด้วยกันนะคะจะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วเนาะจะไม่แบบ เดินสองก้าวแล้วถอยหลังแล้วก็ไปขุดอะไรกันขึ้นมาก็ไม่รู้แล้วก็เป็นปัญหาอะไรกันอีกมันจะต้องไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะคะเนาะ อ่ะเคลียร์กันทำความเข้าใจกันซะเพื่อที่จะ เดินหน้าในความสัมพันธ์นี้กันต่อไปนะคะ มาดูวันกับตัวเลขนะคะมีอะไร วันขึ้นมาอันเดียววันจันทร์ส่วนตัวเลขนะคะเลข7เลข6เลข4เลข5เลข2มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว G ตัว X ตัว H ตัว I ตัว L ตัว T ตัว Z ตัว N ตัว Y ตัว W ตัว P แล้วก็ตัว J โอเคค่ะพลังงานในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสไปเนาะดูเป็นแนวทางไปแค่นั้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนจริงๆนะคะก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่ตัวคุณรู้สึกชื่นชอบนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ